ยะ ถาวาริวหาปุราปาริปรินติสครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังโอปะกปติชิตังจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมจโต สัพเพปรินตุสังกาปาจันโทปนรโสยะถามณิชติรโสยะถา
ทุกท่านเคยเป็นไหมครับ เวลาที่เราอยากจะใส่บาตรตอนเช้า แต่ว่าตื่นสายไม่มีเวลาว่างในการทำบุญ และปัจจุบันยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วันนี้ผมจะมานำเสนออีกหนึ่งทางเลือก นั่นคือการทำบุญออนไลน์ ผ่านอาชีพรับจ้างทำบุญออนไลน์นั่นเองครับ สำหรับท่านที่ไม่มีเวลาว่างในการทำบุญ และปัจจุบันยังคงหวาดระแวงกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะมีวิธีการอย่างไรทำบุญแต่ละครั้งต้องเสียเงินเท่าไหร่ วันนี้เราจะพาไปชมกันเลยครับ
ทุกวันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการประกอบอาชีพ ผู้คนแต่ละยุคแต่ละสมัยก็มีค่านิยมที่แตกต่างกันออกไปค่ะจนมาถึง ยุคปัจจุบันนี้นะคะ ที่มีการนำเทคโนโลยีหรือโซเชียลมีเดียต่างๆ มามีอิทธิพลมากมายต่อชีวิตประจำวันค่ะ ทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายค่ะ แล้วก็หลายๆอาชีพก็กลายเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้หลักให้กับ เราได้นะคะ ในคลิปนี้จึงขอแนะนำอาชีพเสริมยุคใหม่ รับทำบุญแทน เอาใจคนไม่มีเวลาปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เป็นอาชีพที่เอาใจสายบุญแต่ไม่มีเวลา โดยเพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะ คนไทยส่วนใหญ่ก็มีนิสัยที่ชอบทำบุญเข้าวัด อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าด้วยวิถีชีวิตของคนเราในปัจจุบันอะเปลี่ยนไปทำให้คนเราใน รุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะไม่มีเวลาหรือเวลาน้อย แล้วก็ไม่อยากตื่นเช้าบ้าง ตอนเช้าไม่มีเวลาบ้างทำให้ไม่มีเวลาที่จะใส่บาตรตักบาตรตอนเช้าอะค่ะ จึงทำให้เกิดอาชีพใหม่นี้ขึ้นมา นั่นก็คือรับทำบุญแทนนั่นเองค่ะ บทสัมภาษณ์นะคะ จากคนที่ทำอาชีพนี้โดยตรง โดยคนแรกคือคุณเอ ณัฐพล วุฒิกานากร ผู้บริหารและ ซี อี โอ บริษัทจัดส่งบุญจำกัด ให้ข้อมูลในเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ Online กล่าวถึงจุดเริ่มต้นก็คือเพียงเพียงแค่ต้องการจะให้พระสงฆ์ได้ฉันอาหารที่สะอาดสดใหม่ และเพิ่มความสะดวกในการทำบุญกุศลให้แก่เจ้าภาพผู้สูงอายุ ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ ผู้ที่มีเวลาน้อยหรือแม้กระทั่งผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็ตามค่ะ แต่ว่ามีศรัทธาในการทำบุญรักษาศีล ทุกท่านก็จะสามารถทำบุญได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรถวายสังฆทานวันเกิด อุทิศส่วนกุศลทั้งของคน และแม้กระทั่งของสัตว์เลี้ยงค่ะ เราก็รับทำอยู่ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเจ้าภาพ และค่าบริการก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจค่ะ บทสัมภาษณ์คุณวรพงษ์ทัศนา เจ้าของธุรกิจใส่บาตรออนไลน์เล่าว่า สำหรับในปัจจุบันที่หลายคนต้องเร่งรีบในภารกิจในช่วงเช้า เพื่อจะฝ่าฟันรถติดไปทำงาน หรือไปโรงเรียนให้ทัน ทำให้การบุญการทำบุญใส่บาตรตอนเช้า ของย่านสังคมเมืองดูเป็นอะไรเรื่องที่ยุ่งยาก รวมถึงยุคโควิด สิบเก้า ที่สถานการณ์การระบาดของโรคยังไม่มีที่ทีท่าจะเบาลง ยิ่งทำให้หลายคนมีการเข้าวัดทำบุญน้อยลงจึงมีบริการตักบาตรแทนในทุกวันพระและวันสำคัญ ซึ่งมีอัตราค่าบริการตามชุดอาหาร ซึ่งรายได้ก็ค่อนข้างดี มากกว่ารายได้หลักอีกค่ะ จะเห็นได้ว่าอาชีพเสริมเติบโตได้จากการเน้นความสะดวกสบายของคนในสังคมเมือง ซึ่งรูปแบบการทำรับทำบุญก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะ โดยข้อมูลส่วนใหญ่แล้วรูปแบบการรับทำบุญแทน คุณจะสามารถคิดค่าบริการต่อชุด และจัดเป็นแพ็กเกจโดยเริ่มตั้งแต่ เก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป สำหรับอาหารใส่บาตรหนึ่งชุด แล้วแต่ลูกค้าต้องการหรือว่าจะเพิ่มอะไรลงไปก็จะคิดราคาตามที่ลูกค้าต้องการ วิธีการทำบุญคือให้ลูกค้าระบุชื่อของผู้ที่จะต้องการทำบุญไปให้ หรือต้องการทำบุญเพื่อสิ่งใด ให้ลูกค้าแจ้งความประสงค์และคำอธิษฐาน แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญ พร้อมทั้งอัดคลิปวิดีโอส่งไปให้ลูกค้า เมื่อลูกค้าได้เห็นคลิปแล้วจึงทำการกรวดน้ำด้วยตนเองเป็นอันจบค่ะ ช่องทางและวิธีการรับงานจะเป็นติดต่อผ่านทางช่องทางการสื่อสารอย่างเช่น โทรคุย แชทผ่านทาง ไลน์ Facebook ต่างๆค่ะ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับแพ็กเกจต่างๆให้ครบถ้วนชัดเจน มีทั้งรูปภาพแล้วก็อัตราค่าบริการต่างๆค่ะ สำหรับรายได้ในการบริการ ทำบุญแทนนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ลงทุนเลย โดยอาหารสำหรับใส่บาตรคิดค่าบริการใน ราคาชุดละ เก้าสิบเก้า บาทประกอบด้วยข้าว อาหาร ของหวานน้ำเปล่า น้ำผลไม้ค่ะ โดยต้นทุนของอาหารใส่บาตรต่อชุดก็จะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท หรือชุดสังฆทานตามความต้องการของลูกค้า และคิดค่าบริการ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้าค่ะ โดยการทำบุญแบบนี้ ผู้ที่ต้องการทำบุญจะเลือกชุดทำบุญที่ต้องการและทำการโอนเงิน จากนั้นจึงไปใส่บาตรและถ่ายคลิป ส่งไปให้ลูกค้า เสมือนว่าลูกค้าได้ไปทำบุญด้วยตนเองค่ะ ธุรกิจการทำบุญออนไลน์ มีหลากหลายรูปแบบมากขึ้นค่ะ เนื่องจากมีรายได้ที่ค่อนข้างดี ซึ่งภายในอนาคตอาชีพนี้ก็อาจจะสามารถ ต่อยอดแล้วก็เติบโตขึ้นไปได้อีกมากมายเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้รู้ข้อมูลแล้วก็ความเป็นมาของอาชีพนี้มากันมาพอสมควรแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่กันว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอาชีพรับจ้างทำบุญออนไลน์นะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้สร้าง Google Form นะคะสำหรับสอบถามความคิดเห็นมาทั้งหมด สิบเอ็ด คำถามด้วยกันค่ะ โดยคำถามแต่ละข้อมีดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เราได้ถามว่าคุณคิดว่าสาเหตุของการจ้างทำบุญออนไลน์เกิดจากอะไรคะ
คนส่วนมากจะไม่มีเวลาในการเดินทางไปทำบุญค่ะ รองลงมาคือความสะดวกสบายในการทำบุญ และตามมาด้วยความน่าสนใจจึงอยากจะลองจ้างดูค่ะ
ข้อต่อมานะคะ เราได้ถามว่าถ้าหากคุณอยากจะทำบุญออนไลน์เนี่ย คุณจะเลือกทำโดยวิธีใดคะ
ความคิดเห็นส่วนใหญ่จะเป็นการโอนเงินบริจาคโดยตรงกับมูลนิธิเป็น เนื่องจากเป็นวิธีที่เร็วที่สุดของการทำบุญ รองลงมาก็คือการจ้างทำบุญออนไลน์ เนื่องจากเป็นวิธีที่ใหม่และก็ไม่เป็นที่นิยมมากเท่าไหร่ อันดับสามนะคะ คือไม่สนใจทำบุญออนไลน์เลยค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ ได้ถามว่าถ้าหากคุณจ้างทำบุญออนไลน์เนี่ย คุณคิดว่าใครจะเป็นคนได้บุญค่ะ
คนส่วนใหญ่คิดว่าได้ทั้งคุณและคนทำ เพราะว่าคนทำก็สบายใจ คนรับจ้างก็เต็มใจที่จะทำ เพราะว่าบุญก็คือความสบายใจนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ
ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่เราได้ถามว่าหากคุณจะจ้างทำบุญออนไลน์เนี่ย คุณจะจ้างให้เขาทำอะไรคะ
มีหลากหลายความคิดเห็นมากเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไปทางศพ ถวายสังฆทาน ใส่บาตร เล็กๆน้อยๆค่ะ เวียนเทียน ทำบุญกับสัตว์ บริจาคข้าวของให้แก่คนไร้บ้านค่ะ
ค่ะเราได้ถามว่าคุณคิดว่ามีศาสนาใดบ้างนะคะ ที่มีการจ้างทำบุญออนไลน์ค่ะ
มีทุกศาสนาเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นศาสนาพุทธ ตามด้วยพราหมณ์ฮินดู คริสต์ และอิสลามตามลำดับเลยค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ ได้ถามว่าคุณคิดว่าจำนวนการทำบุญมากน้อยเนี่ยจะได้บุญเท่ากันหรือไม่ค่ะ
คนส่วนมากค่ะ คิดว่าเท่ากันจริงๆแล้วอ่ะ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ อัตราการบริการนะคะ ที่คิดว่าเหมาะสมต่อการจ้างทำบุญออนไลน์เนี่ยคือเท่าไหร่คะ
ก็จะอยู่ช่วงประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นราคาที่เหมาะสมค่ะ สำหรับคนจ้างและคนรับจ้างด้วย
ข้อต่อไปนะคะ เราได้ถามว่าเนื่องจากการทำบุญออนไลน์นะคะ เป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็สามารถทำบุญได้เองในหลายๆแพลตฟอร์ม คุณคิดว่าอาชีพรับจ้างทำบุญออนไลน์เนี่ยจะสามารถอยู่ต่อไปได้หรือไม่คะ
คนส่วนใหญ่คิดว่าได้ เนื่องจากปัจจุบันโลกเข้าสู่สังคมโซเชียลมากขึ้น ก็เลยคิดว่าสามารถไปต่อได้ค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ เราได้ถามว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงกับการรับทำบุญออนไลน์นะคะ ซึ่งคำถามข้อนี้นะคะ เราก็ได้เป็นคำถามปลายเปิด สามารถให้คนตอบมาแบบหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ
คำตอบส่วนมากแล้วจะไปทาง positive thinking นะคะ เช่น สะดวกสบายในการทำบุญ มีความน่าสนใจบ้าง แล้วก็ถือว่าเป็น ด้วยค่ะ
แล้วก็ข้อต่อมานะคะ ถามว่าคิดยังไงกับสังคมที่ว่าเดี๋ยวนี้มันต้องขนาดนี้แล้วค่ะ กับการที่ไม่สามารถออกไปตักบาตรทำบุญได้ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งคำถามข้อนี้เราก็เป็นคำถามปลายเปิดเหมือนกันค่ะ
ก็มีความเห็นหลากหลายนะคะ ส่วนมากแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลหลักค่ะ อยู่ที่ความเห็นนะคะ ต่างคนก็ต่างความคิดกันไปค่ะ
แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เราได้ถามว่าหากคุณอยากรับจ้างทำอาชีพทำบุญออนไลน์นะคะ คุณจะมีวิธีทำยังไงนะคะ ให้ลูกค้าสนใจค่ะ
ก็จะมีทั้งรีวิวบ้าง หาฐานลูกค้าใกล้ตัวบ้าง จัดโปรโมชั่นบ้าง แต่ส่วนมากแล้วนะคะ จะจัดชุดโปรโมชั่นเป็นหลักเพื่อดึงดูดลูกค้าค่ะ
ก็สำหรับความคิดเห็นเราต่ออาชีพนี้เนาะเราคิดว่าจริงๆมันขึ้นอยู่กับความสบายใจของคนว่าจ้างแล้วก็คนรับจ้างเนาะแต่ว่าถามว่า มันได้บุญเท่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือขึ้นอยู่กับความศรัทธาของแต่ละคนด้วยค่ะแต่ว่าสำหรับเราเนาะถ้าเป็นเราอะเราจะไม่จ้างละกันเราจะทำบุญโดยการบริจาคเงินให้มูลนิธิโดยตรงเลยดีกว่าเพราะว่าเหมือนเราได้เห็นได้ทำจริงๆอะไรเงี้ยส่วน อีกอย่างหนึ่งความคิดต่ออาชีพนี้คือมันก็เกิดเป็นอาชีพที่ใหม่เนาะหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักหรือว่าอาจจะไม่เห็นด้วยเนาะมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าคนเรามันก็หาช่องทางได้เรื่อยๆแต่ว่าถามว่ามันก็เป็นอาชีพที่ ก็ถือว่าสุจริตนะสำหรับเราอะเพราะว่ามันก็ไม่ทำร้ายใครเนาะแต่ว่า ก็แล้วแต่คนจะเชื่อค่ะ
ก็ จากคำถามที่ว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการรับจ้างทำบุญออนไลน์ใช่ไหมคะ ก็ถ้าเป็นในความคิดเห็นของเรานะ เราก็จะคิดว่าแบบว่ามันเป็นอาชีพที่แบบค่อนข้างดีอย่างหนึ่งเลยอะเพราะว่ามันแบบว่าเหมาะสมสำหรับแบบว่ากับบุคคลที่เขาไม่มีเวลาหรือแบบเขาไม่สามารถออกจากบ้านได้หรืออะไรต่างๆ เช่นแบบคนที่ไม่มีเวลาก็เช่น บางคนเขาต้องออกจากบ้านเพื่อไปทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าอะไรเงี้ยเพื่อแบบทำงานตอนแปดโมงเขาก็ไม่สามารถตื่นมาแบบใส่บาตรได้เพราะบางทีพระก็จะมาประมาณเจ็ดแปดโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หรือแบบกับบางคนเขาก็จะแบบอยู่ในบ้านที่เป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นในหมู่บ้านอ่ะ ก็ต้องเข้าใจว่าแบบพระไม่สามารถเข้าไปได้อะไรเงี้ย หรือไม่ก็ต้องเป็นตัวเราที่ออกไปเอง หรือไม่ก็อีกเป็นประเภทหนึ่งก็คือสำหรับคนที่เขาแบบ เออนอนติดเตียงหรือแบบว่าไม่สามารถแบบเคลื่อนย้ายตัวเองได้อะไรเงี้ย แล้วก็ญาติพี่น้องก็แทบไม่มีอย่างเงี้ย ก็การทำบุญแบบนี้ก็คิดว่าเป็นโอเคมาก เพราะว่าแบบว่าถ้าแบบมีคนที่มาช่วยในการแบบว่าค่อนข้างโอเค แต่ว่ามันจะมีหลายส่วนที่ชอบคิดแบบว่า เอ้ย แล้วมันจะได้บุญหรออะไรเงี้ย แบบว่าฝากคนอื่นทำแล้วจะได้บุญไหม มันก็คล้ายๆเหมือนกับว่าเราเอาเงินไปหยอดใส่ตู้ ตู้ใส่ ตู้ใส่แบบว่าค่าน้ำค่าไฟวัดอะไรอย่างเงี้ยแหละ มันก็คือเหมือนกันแบบว่าคล้ายๆกันว่าแบบเหมือนคล้ายๆทำบุญทำทำบุญแบบคล้ายๆให้ทำบุญแบบ ให้แบบว่าเลี้ยงดูสัตว์อะไรเงี้ย ก็เหมือนเหมือนกันไถ่โค ให้แบบ เงินรักษาสัตว์อย่างเงี้ย มันก็คือ feel feel เดียวกัน คิดว่ายังไงมันก็ได้บุญเหมือนกัน ถ้าแบบคนทำรู้สึกสบายใจแล้วก็ยังไงก็ได้บุญอะไรเงี้ย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือคิดว่ามันจะมีคนถามว่าแบบว่า เอ้ย แล้วถ้าอย่างเงี้ยคนใส่กับคนที่ได้ทำอ่ะ คือได้บุญแบบไหนอะไรเงี้ย คือแบบว่าเราคิดว่ามันก็คือแบบเป็นการที่ได้บุญทั้งคู่อะไรเงี้ย เหมือนแบบว่าคนที่รับจ้างอ่ะ ก็คือแบบว่าได้บุญในส่วนที่แบบว่า ช่วยให้คนที่เขาไม่มีเวลาได้ทำบุญอะไรเงี้ย แล้วคนที่ทำบุญเองหรือคนจ่ายเงินอย่างเงี้ย ก็รู้สึกแบบว่าสบายใจที่แบบได้ทำในช่วงเวลานั้นๆอะไรอย่างงี้มากกว่า ก็นี่คือความคิดเห็นของเราค่ะ
โอเคค่ะความคิดเห็นของเราสำหรับอาชีพนี้นะคะก็ ถ้ามีไว้ก็ดีค่ะเพราะว่าบางครั้งเหมือนเราไม่มีเวลาว่างมากพอแหละใช่ไหมคะหรือว่าติดธุระอยู่แต่เราแบบว่ารู้สึกไม่สบายใจในเวลานั้นเพราะว่า มีคนทักว่าเราจะดวงไม่ดีแบบว่าเราแบบว่า ฝันร้ายตื่นจากฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีอาชีพนี้เราก็จะแบบ สามารถแบบว่าทำบุญณเวลานั้นได้เลยและทำให้เราแบบสบายใจมากขึ้นนะคะ
ส่วนตัวมองว่านะคะอาชีพนี้เนี่ยก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็ รู้สึกแปลกใหม่ดีค่ะยอมรับตรงๆเลยว่าก่อนหน้าที่จะมาทำงานนี้นะคะก็ไม่เคยรู้จักอาชีพนี้มาก่อนเลยจนแบบเพื่อนในกลุ่มแนะนำ มาในกลุ่มนะคะก็ถึงจะได้รู้จักว่าเออเขามีการรับจ้างทำบุญอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าความเหมาะสมของการทำบุญก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขาจ้างที่จะทำกับคนที่เขารับจ้างเนี่ยเขาสบายใจแล้วก็สะดวกในการทำหรือเปล่าเนี่ยค่ะถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยสบายใจก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการที่จะจ้างค่ะ ส่วนสำหรับตัวเองนะคะถ้าถามว่าจะจ้างทำบุญออนไลน์ไหมก็คงจะไม่ค่ะรู้สึกว่าถ้าเกิดไปทำด้วยตัวเองเนี่ยมันรู้สึกอิ่มเอมรู้สึกว่าเออเหมือนได้ทำจริงๆมากกว่าการที่เราจ้างเขาไปทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสำหรับความคิดเห็นของกลุ่มเราต่ออาชีพนี้นะครับมีความเห็นได้ว่าในทุกๆวันนี้ครับในช่วงเช้าที่ค่อนข้างที่จะเร่งรีบนะครับ การที่จะหาเวลาตักบาตรทำบุญเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะลำบาก สำหรับกลุ่มคนบางกลุ่มนะครับ จากการที่เราเลือกอาชีพนี้มาแล้วทำการศึกษาดูทำให้เราเห็นได้ว่าอาชีพนี้ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ต่อกลุ่มคนบางกลุ่มเป็นอย่างมากนะครับ อย่างเช่น พนักงานออฟฟิศที่ค่อนข้างจะมีเวลาน้อยในช่วงเช้า หรือว่าจะเป็นในส่วนของผู้ป่วยติดเตียงที่เขาไม่สามารถลุกขึ้นมาตักบาตรได้ด้วยตนเองนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของคนแก่คนชราที่เขาไม่สามารถไปตักบาตรได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ลูกหลาน เขาพาไปนะครับ หรือว่าจะเป็นในกลุ่มคนที่เป็นอยู่ในบ้านจัดสรรนะครับ ที่ไม่สามารถให้พระเข้าไปบิณฑบาตได้ หรือจะเป็นในส่วนของ ผู้คนที่อยู่ใน ละแวกไกลๆที่ไม่อยู่ในละแวกวัดนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่พระไม่สามารถบิณฑบาตเข้าไปถึงได้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอาชีพนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์ต่อคนกลุ่มนี้เป็นอย่างมาก เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถไปตักบาตรได้ด้วยตนเองนะครับทำให้เขาสามารถใช้บริการอาชีพตักบาตรออนไลน์ได้ทำให้เขาพวกเขาเนี่ยมีความสะดวกมากขึ้นนะครับ โดยจะเห็นได้ว่าอาชีพนี้จะเป็นอาชีพทางเลือกในอนาคต ต่อกลุ่มคนบางกลุ่มได้เป็นอย่างมากนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอาชีพทางเลือกที่อาจจะพลิก วิกฤตชีวิตของคนที่กำลังลำบากในอนาคตได้นะครับ
เนื่องจากประเทศไทยนะคะผูกพันกับศาสนาพุทธมาอย่างยาวนานค่ะ คนในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาพุทธค่ะ กลุ่มคนที่นับถือศาสนาพุทธนะคะก็นิยมทำบุญกันค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะมีเหตุการณ์หลายอย่างและปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้คนนั้นไม่สามารถไปทำบุญได้สะดวกอย่างที่เคยค่ะ อาชีพรับทำบุญออนไลน์จึงเข้ามามีบทบาท แล้วก็กลายเป็นอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นใน สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็คืออ่าโดยอาชีพรับทำบุญออนไลน์ก็เข้ามาตอบสนองความต้องการของบุคคลที่ไม่มีเวลาไปทำบุญนะคะ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะไปทำบุญด้วยค่ะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ ก็คิดว่า อาชีพรับทำบุญออนไลน์ก็จะได้รับความนิยม มากขึ้นนะคะ เพราะแน่นอนว่ามันสะดวกต่อบุคคลที่ไม่มีเวลา แล้วก็ไม่สะดวก แล้วก็ไม่ต้องเตรียมของในการทำบุญเองด้วยนะคะ ก็ก็ แล้วก็ในอนาคตก็คิดว่าจะมีคนเข้ามาทำอาชีพนี้เยอะขึ้นมากเช่นกันค่ะ เพราะมันเป็นของที่ต้องการของกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งค่ะ